ให้พี่น้องได้เบิ้งหน้าเบิ้งัตาซะก่อนนะครับ
พี่น้องคร บเสร็จสิ้นลงไปนะครับสำหรับการออดิชั่นทั้งสองรอบเพลงช้าแล้วก็เพลงไวนะครับตอนนี้ ศิลปินผู้ ที่มาออดิชั่นมานี่ครับนี่ครับมีจะคนเบิ่งกันพี่น้องครับมานี่มาเบิ่งกันเนาะมีจะคนนะครับว่า
ดีใจน้ำพ่อละพ่อพี่น้องเอ้ยศิลปินมีแต่ผู้เสียงดีๆ ดีใจน้ำสสอนำนะครับดีใจกับพ่อผู้บริหารแล้วก็คุณแม่ด้วยอันนี้ก็รู้สึกส่วนตัวครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณพ่อครับผม
เดี๋ยวมาซูมเบิ่งแต่ละคนนะพี่น้องเด้อ
เอามีแล้วเนาะ
นะครับเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งแต่ละคนแต่ละคนนะครับว่ามีผู้ใดแน่ นะครับมาฟัง
พี่น้องครับทักทายพี่น้องอีกรอบหนึงนะครับสวัสดีพี่น้องที่
commentator รวมไปถึง มาฟัง commentator รวมไปถึงว่าใครที่จะได้เข้า
ชมทางไลฟ์รอบสองเนาะถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อ
ร่วมสังกัดกับ
ออดิชั่น นะครับทักทายว่าสิ
หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
เป็นลูกๆนะครับ ทุกๆคนนะครับตอนนี้ถือว่า เป็นการออดิชั่นในซีซั่น3ของเพชรลำเพลินมื้อนี้ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับขอบคุณบ่ว่าสิเป็นทางญาติๆคุณพ่อคุณแม่ ที่พาทีมศิลปินมาออดิชั่นและกับพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์
จะซูมเบิ่งไกลๆพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรนะครับจะขึ้นไปอ่านรายชื่อ
นะครับสุขุสุคนเด้อผู้อยู่เบื้องหลังนะครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ
ขึ้นไปอ่านรายชื่อคนที่ผ่าน
เดี๋ยวเข้าไปว่าท่านได้เห็นข้างล่าง
เข้ารอบคนที่จะได้
มื้อนี้
ร่วมสังกัดกับหมอลำเพชรลำเพลินใน
ก็ถือว่า นะครับเห็นดาวอยู่เห็นดาวหลายดวงอยู่พี่น้องเนาะเห็นดาวหลายดวงอยู่ผู้ใดเนาะสิเลขออกอ่านนั่นก็ออกเลขตัวใดเอาแม่พรเป็นผู้เว้า
ฤดูกาลนี้นะครับ เอาฟังเสียงจากผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ
นะครับโอ้มีแต่สูงเจียนเทินเจียนเทนนะครับเด็กน้อยสมัยใหม่สมัยนี้กินนมลายบ่
Test test test
โบ
test นะคะก่อนอื่นนะคะกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลิน ที่อยู่หน้างาน แล้วก็ ญาติพี่น้องน้องๆที่มา ญาติของน้องๆที่มาออดิชั่นนะคะมาจากหลายหม่องหลายบอนหลายจังหวัด จากไกลก็มีใกล้ก็มีนะคะแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางบ้านเฮาตอนนี้เกือบ 1,400 กว่าท่านแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจ เนาะวันนี้ก็นะคะ ทาง นะคะฝ่ายผู้บริหาร ก็ถือว่า วันนี้ดูแลเองฟังเองแล้วก็ตัดสินใจเอง เนาะ ไม่ผู้ใดมาเลือกให้นอกจากเลือกเอง มันค่อยถูกใจตัวเอง ใช่ไหม ถ้าคนอื่นเลือกเดี๋ยวไม่ถูกใจ เพราะฉะนั้นฟังเองเลือกเองฟันธงเอง
โอเค
แล้วก็ฟังคอมเมนต์พี่น้องทั้งบ้านทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็น้องๆใครร้องเพลงแบบไหน
จ้า
คอมเมนต์ทางบ้าน สิตรงกับใจแม่พรบอนะคะอ่านทุกคนอ่านทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ
จ้า
ให้เบาเลยบอ
โอเค ไปเลย
ก็ วันนี้น้องๆทั้งหมดก็ประมาณ12-13 คน
ร่วมอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่นะคะ รวมทั้งน้องฟ้าหลวง ซึ่งเดินทางมาจาก สปป.ลาว
ครับ
แล้วก็
หลังจากจบจากนี้บ่ทันได้แล้วเด้อครับลูกมีอีกล่าสุดนะครับ
ค่ะ ล่าสุดเพิ่งเดินทางมาถึง
เพิ่งเดินทางมาถึง เดี๋ยวจะให้นะครับ โชว์ผลงานเลย
ใช่ ก็ทักมาบอกว่าแม่ไปตอนนี้ทันไหม ก็เลยว่า ถ้าบ้านอยู่ไกลก็ไม่ต้องรีบ บ่ต้องฟ้าว มันอันตราย คันสิฟ้าวมาออดิชั่นมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่ยังไงมาถึงเวลาไหนก็ให้ออดิชั่น ให้ออดิชั่นเวลานั้น บ่ได้ให้ฟ้าวให้ฟั่ง
ขึ้นมาเลยก็ดีครับ เพื่อบ่เป็นการ
มาแล้วเนาะ
นะครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ
โอเค
มาลูกมา น้อง
ไหนล่ะ
น้องอะไรนะ มาลูก เชิญเลย เมื่อกี้นี้ที่มาใหม่
ใช่ล่ะ
ที่จะร้องเพลงพบรักที่แม่กลองไงนะครับ มาเลย
มา
แล้วก็อีกสักครู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากช่วงท้ายน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาสิฝากหนึ่งผลงานเพลงก่อนที่เฮาจะได้หยุดไลฟ์และก็สิลั่นสคริปต์เนาะนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณคณะกรรมการนะครับ อส เกษตรเพชรลำเพลิน ขอบคุณนะครับ วิทูลสายจวดนะครับ ทีมผู้บริหาร ขอบคุณสำหรับพิธีกรครูหนูบน น้องนางเอกหนูบนสุวิมลกับ
ค่ะ
พระเอกนะครับ พิธีกรอุเทนเพชรลำเพลิน
ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์จากทางบ้านด้วยนะคะ พี่น้องเป็นคณะกรรมการฟังนำกัน ตัดสินนำกัน แล้วก็ฟังว่าประมาณใดนะคะ ใจตรงกันทุกๆคนเลยเนาะ
อวยมาพี้เบิ่ง มาอวยมาพี้ เอามาคือนักร้องอีหลีแท้ คือมาเจ้าของเพลงพบรักที่แม่กลองเดี๋ยวไปไหม อยู่บ้านไหนลูก คือมาช้ากว่าหมู่
อยู่บ้านนาล้อมครับ เพราะว่าที่มาช้าบ่แม่นหยังเด้ มื้อนี้เรียนหลายนะครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยให้เฮ็ดงานซอยพร้อม จังๆครับ บัดนี้ตั้งใจว่าสิมาแต่เว็น
เอายับเข้ามาพี้ เอา นี่เพราะเรายืนบัง
แจ๋ว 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 แจ๋ว
สายเดียวกันนี่ดอก
โอ้ย กล้องก่อนเลยสิลูก
ฟังแต่สำเนียงเขาก็รู้แล้ว นั่นแน่ เลิศ อยู่บ้านนาล้อม บ่เป็นหยังเด้อ บ่ได้ให้เครดิตผู้ใด เพราะว่าน้องมาทีหลัง น้องก็เลยดังกว่า
เกือบมาบ่ทันบ่ลูก
ชื่อว่าน้องหยังลูก
น้องเฟสครับ
น้องเฟส บ้านนาล้อม ตำบล
หนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย
เอาคนเมืองโกสุมเฮาตัวนี้นะครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ถือว่ามาช้ากว่าหมู่ สิให้ฟังผลงานก่อนลำ พบรักที่แม่กลอง
จวด เดี๋ยวฟังเพลงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตดรอปไปก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวจะมาฟังการตัดสินอีกเทื่อหนึ่งครับ โอเค
ตามที่ฟังมา
เอากลับมา
น้องๆนะคะ
ฟังคำตัดสินครับ
ก็
ว่าใครจะได้
เป็นเรื่องธรรมดาของการขึ้นเวที
เข้ามาอยู่ในสังกัดเพชรลำเพลินครับ ขออนุญาตซูมอีกเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตซูมอีกเทื่อหนึ่งครับ
ครั้งแรกแล้วก็เป็นเวทีใหญ่ แล้วก็บ่คิดว่าสิมาได้ยืนแบบนี้ คิดว่าออดิชั่นอาจจะเป็นเวทีเล็กๆหรือเปล่าประมาณนี้เนาะ นะคะ มันเป็นการตื่นเต้น แต่ว่าทีนี้แม่อยากบอกทุกๆคนนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเรา ประสบการณ์ชีวิตของพวกเฮาที่ต่อไป ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งขึ้นไปสูงยิ่งต้องมีประสบการณ์ แม่สิบอกให้ตอนนี้ วันนี้พวกเราทำดีทุกคนทำดีที่สุดแล้ว อาจจะมีผิดบ้าง อาจจะมีเพี้ยนบ้าง แต่ก็ให้อภัย เพราะอะไรพี่น้อง ให้อภัยเพราะว่าน้องเขาใหม่ ใหม่แล้วก็ประสบการณ์น้อย เขาเฮ็ดเต็มที่แล้วล่ะ คิดว่าเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าบัดที่นี่ถ้าเกิดพวกเราทุกคนเนี่ยที่ฟังอยู่ด้วยกันตอนนี้ถ้าให้โอกาสน้องๆนะคะ ให้โอกาสเขาได้ปรับปรุงได้หาประสบการณ์เพิ่มเติม คิดว่าทุกคนอยู่ตรงนี้เป็นเพชรแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกะแม่ให้โอกาสทุกคน ให้โอกาสทุกคนแต่ว่าต้องทีนี้ถ้าให้โอกาสก็ต้องหาประสบการณ์เอง แล้วก็ฝึกฝนเอง ฝึกฝนในสิ่งที่ตนเองถนัดเนาะฝึกฝนในสิ่งที่ตนเองถนัด แล้วก็น้องๆใครที่เรียนหนังสือทีนี้ก็ต้องพยายามบริหารตัวเองให้ได้ บริหารตัวเองให้ได้ ถ้าพ่อกับแม่มอบหมายสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ ต้องทำให้ได้ ต้องทำตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ทำให้ออกมาดี ต้องเป็นมืออาชีพให้ได้ต้องเป็นมืออาชีพให้ได้อ่ะโอเคนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับแม่พรนะครับ ลูกๆนะครับ ตามที่พ่อนั่งเบิงมา ทุกคนมีโอกาสนะครับ ฝึกฝนก็แม่พรนั่นแหละตอนนี้อาจจะเท่านี้ บางคนอาจจะผ่าน บางคนอาจจะไม่ผ่าน แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเพชรลำเพลินสิมีการออดิชั่นอีกก็ยังมีโอกาสเด้อลูกเด้อหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าใครนะครับ ถือว่าผ่านเกณฑ์แม่กับพ่อจะโทรศัพท์หานะครับทำความเข้าใจเนาะถือว่าทุกคะแนนที่ทั้งสองช่วงคือช่วงแรกและช่วงสองพี่น้องกับฟังอยู่ในไลน์ก็เป็นแบบนึงนี่ครับ แต่ว่าเฮาเห็นนำกันบ่ว่าสิอิริยาบถการแต่งตัวการบุคลิกต่างๆผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรกับคณะกรรมการก็เห็นนำกันก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณหลายๆท่านขอบคุณสปอนเซอร์หลังเน้อขอบคุณทีมไลฟ์สดปอเป้นะครับเพื่อนอีสานขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับขอบคุณทีมซาวเอ็นไลท์เอาช่วงนี้นะครับก่อนที่สิให้ปิดไลฟ์เนาะขออนุญาตลูกถือว่าช่วงท้ายแล้วลูกอย่าเฝ้าไปฝากสำหรับศิลปินนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในไลฟ์แล้วส่วนสิได้ไลฟ์พอดีน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับ ขึ้นมาเลยครับ ศิลปินจากฝั่งซ้ายอายุกับเศร้าสองกันเดียว
จ้ะ
บ่ไก่มุโตเด้
สรุปคือใครที่จะได้ร่วมสังกัดเดี๋ยว
นะครับอ่ะ ถือว่าจะมาสร้างสีสัน วันนี้ฝากหนึ่งผลงานเพลง
ผู้ใหญ่บ้านกับ
มวลๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
พี่พรนะครับจะได้โทรหาเนาะจะได้โทรหา
มืออื่นพอกันเต็มที่กิจกรรมต่างๆครับมืออื่น
เป็นตัวบุคคลพี่น้องเพิ่นบ่ได้ประกาศเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับผูกแขนรับขวัญ
เพิ่นบ่ได้ประกาศอ
ศิลปินไม่ว่าจะเป็นบุคลากร
อกสื่อครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิโทรหาส่วนตัวเอา
ไม่ว่าจะเป็นลูกๆจากฝั่งสายน้ำพี่น้องมาร่วมกิจกรรมมืออื่นเริ่มตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเด้อและก็พรุ่ง
สำหรับผู้ที่ จะได้ร่วมสังกัดนะครับ บอกง่ายก็คือว่า เพิ่นบ่อยากประกาศออกสื่อนะครับเนาะ เทื่อผู้บ่ได้ก็สิบ่ได้เสียใจนะพี่น้องเนาะ นะครับ เพิ่นก็เลยว่าสำหรับคนที่ได้แล้วก็จะโทรหาเอานะครับเนาะ แต่ว่าสิได้หลายคนอยู่ดอกพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ถ้าฟังโดยสายตานะครับ น่าสิได้หลายคนอยู่นะครับ เอ้า เดี๋ยวน้องต้อมแสงจันทร์พันวาลานะครับ จักหนึ่งเพลงนะครับเนาะ จารย์หลอยก็สิขออนุญาตเอาส่ำนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิได้แน่นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
จัดไปลูกสาว
เป็นเพลงของเอื้อยอัน สิริพร ศรีประเสริฐ